สวัสดีครับ ชวินครับ ชวินยอง Channel นะครับเนอ เช้านี้ชวินพาทุกคนมาใจกวางเหมือนเดิมนะครับ กับไม้สวนเงาะเนาะ บรรยากาศตอนเช้านะครับเชียงรายบัญชวินเนาะครึมๆนะครับเย็นๆนะครับ มันถ่ายย้อนแสงอาจจะมืดไปหน่อยท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับชวินก่อนแรกกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตกกวางงามๆก่อนครับ ขอเสียงเด็กแว่นเนาะ เอาแต่เช้าเลย เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม เริ่มก่อนแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ชวิน มาใส่ ต้นสะเดานะครับ เอามาแขวนไว้เนาะต้นสะเดา ได้กวางงี้กวางแซมหน่อยเพิ่มชวินก็เลย ได้ก้อนใหม่มานะครับ เดี๋ยวลุ้นกันเนาะว่าจะได้ก่อน เห็นอยู่ กวางงี้เหมือนเดิมท่านผู้ชม นี่นะครับกวางงี้น้อย กับกวางอีอูด อีอูดตัวนี้ถ้าจะเซ็ตกวางงี้ละ แต่จะได้แล้วใช้วินก็ยังจะเก็บไว้ปล่อยอยู่ดีนะครับ นี่เนาะ ก็ย่ำโดนเตอพอมันอยู่คนตี ก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวชวินเก็บไว้ก่อนเนาะ ก่อนต่อไปนะครับท่านผู้ชม อยู่ปื้นเก้าสเลมเนาะ สะเดานะครับ มันจะมืดหน่อยมันย้อนแสงนะครับท่านผู้ชม สีออกมา วางไว้ไหนดิที่เนี่ยบอ ถ้าทำไม่ขี้โค มีก็ บ่มีนะครับ เดี๋ยวใช้วินแขวนไว้ตีเก่าก่อนเนาะท่านผู้ชม ก่อนต่อไปนะครับท่านผู้ชม มีไหม ดุกดิกดุกดิก กวางแม้ว่ากลางยัง โอ้มีครับ โอ้กวางใหญ่ ใหญ่ก็ ท่านผู้ชมคิดว่าใหญ่ก็ <laughs> งามอยู่นะ นี่นะครับ กวางแซม ถือว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวชวินเก็บไว้เพาะเนาะเอาไป ใส่ เอาไปใส่อันหม้อตีชวินขัดตัวแม่ตัวใหญ่ๆไว้นะครับ มันมันมันชวินเก็บก่อนเนาะ นี่นะครับท่านผู้ชม ลุ้นกับชวินไปเลยนะครับ กับการตามหากว่างป่า เอาลงมา มีไหม เดี๋ยวชวินจะต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้วนะครับเพราะว่าเหยื่อเก่าแล้ว มีก่อน โอ้ยอูฐสองตัวท่านผู้ชม ตัวใหญ่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวชวินเก็บไปเนาะอีอูฐที่มันมันติดอีนะครับตัวแบบนี้กวางตัวปู้นะครับ ยังบริสุทธิ์อยู่เนาะเดี๋ยวชวินจะเก็บไปอัน ใส่ถังแอมถังนึงนะครับที่ชวินได้ทำไว้นะครับเนาะ เพราะว่าจะได้เห็นมันเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ปีหน้านะครับ ตัวงามๆเลยตัวโลงขนาดท่านผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวชวินแยกไปอีกตีเนาะ นี่นะครับชวินแยกไว้เอ็มตีหนึ่ง กวางแม่บริสุทธิ์นะครับก่อนดีแบบนี้กวางงี้กวางแซมหน่อยกวางปู้นะครับ เดี๋ยวชวินจะนำไปปล่อยเนาะ เดี๋ยวจะสอหากวางตัวงามๆเขางามๆมาเป็นปอพันธุ์มันนะครับ เก็บไปก่อน ก่อนต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่บนนี่เนาะ ซีลงมา พอแมงบูดปิ้ววันเลยท่านผู้ชม นี่ก็ ไม่มีครับ แขวนไว้ที่เดิมแป๊บหนึ่ง ก่อนต่อไปเลยนะครับ ซีลงมา เออ กล้องหันกล้องหันเอ้ย มีก่อว่าหันดินอยู่ในหันท่านผู้ชม กว้างอย่างนี้ ไหนต้องแตนแบน จะว่ากวางกาผมใจ กวางแซมผมใจ ออกสีแดงๆดำๆนะครับ เดี๋ยวชวินเก็บไปเป็นปอพันธุ์เนาะ มันผสมพันธุ์กัน ปีหน้าเราก็นำมาปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ตัวหนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ก่อนต่อไปเลยครับท่านผู้ชม อาจจะสั่นไปหน่อยเนาะ เพราะว่าถือกล่องให้ข้าง ซิแมงให้ข้างหนึ่ง มาลุ้นกันนะครับ ก่อนนี้ ไม่มีสักโต เดี๋ยวชวินจะได้มาเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับ เดี๋ยวแขวนไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่นะครับ ก่อนต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ปื้นเกาใหม่เนาะมันจะมืดนะครับ ชวินพอในโทรศัพท์มันดูมันมืดนะครับ มีก่อ ลุ้นกันครับ อ๋ออีหลุม กวางแม่ครับท่านผู้ชม สามสี่โตสามโตก็ฮะ นี่นะครับ ก่อนอีนี่ แบบนี้ตัวปู้มานี่ กวางแม่นี่บริสุทธิ์อยู่นะครับ เดี๋ยวชวินต้องเก็บไว้ปล่อย เออ จะมุดลงดินอ่ะ นี่นะครับ สามโตเลยท่านผู้ชม กวางแม่นะครับ เดี๋ยวชวินเก็บไว้ก่อนเนาะ ก่อนต่อไปเลยนะครับ ลุ้นกันนะครับ จะมีกวางปู้งามไปเป็นผสมพันธุ์กับตัวแม่ก็ครับ เออสักโต พอมีเลยนะครับ เดี๋ยวชวินจะต้องมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ละ เพราะว่าหลายวันแล้วนะครับ โอ้ของใคร โอ้งามเลยท่านผู้ชม กวางป่านะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงละ ตัวอีนี่ชวินจะเก็บไปเป็นปอพันธุ์นะครับ โอ้ยความนิ้วความนิ้ว นี่เนาะ มันผสมพันธุ์กันแล้วก็ จัดการทำเหมือนที่ผ่านมานะครับ คือปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ สวยงาม อีนี่หือร้านน้อยเล่นได้อยู่นะครับ เดี๋ยวชวินเก็บไปก่อนเนาะ ก่อนต่อไปเลยนะครับ ตะกี้ได้กวางปู้ ตัวงาม มานะครับ ก่อนนี้เราจะมีก่อ เข้าไปดู อีหลุ่ม กับกวางงี้ เอออันนี้มีเซตกวางงี้ละท่านผู้ชม กำลังออกกันมา นี่นะครับ แต่ตัวใหญ่ขนาดท่านผู้ชม ว่าเป็นอย่างเนาะ เก็บไว้ปล่อย มันผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ กี่โต สองโต โอเคเดี๋ยวเก็บแขวนไว้ที่เดิม ก่อนสุดท้ายนะครับ ปืนเก่าปอเนี่ย สีลงมา มีก่อ ไม่มี ให้วินเอาแขวนติดเก่ากำเดียวเนาะ เดี๋ยวแรงบึดมาเปลี่ยนยือนะครับ สรุปผลงานของชวินนะครับกับการใจกวางในเจ้านี้นะครับ ชวินก็ได้อยู่นะครับ วันนี้ได้กวางแม่เยอะขนาดท่านผู้ชม หกเจ็ดโตนะครับชวินแยกไว้ตีเนาะ อันนี้เป็นกวาง กวางแซมน้อย กวางกาน้อยกวางดำนะครับ สี่ห้าโตนะครับ กับกวางกี้เนาะ เดี๋ยวกวางตัวเขางามๆนี้ชวินจะเป็นปอพันธุ์นะครับ เอาไปผสมกับตัววันแม่เนาะที่ชวินแยกไว้นะครับ อ่ะจะบินไปละ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชวินตัวเนอร์ชวินยองนะครับ สำหรับเจ้านี่ชวินจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปใจกว่างเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเนอะ คนใดที่ยังบ่ผ่านกฎเตยก็ขอคือผ่านกฎเร็วๆนะครับ มีผู้ติดตามเยอะๆเนาะ สำหรับคนที่ผ่านแล้ว ขอให้โฆษณาข่าวหนักๆนะครับ ปังๆๆนะครับเนอะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ